สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาดูโฉมหน้าตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติของเรานะคะ ตู้กาแฟของเรานี่นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ความกว้างนะคะ ด้านหน้านี้นะคะก็จะประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนด้านข้างนี้นะคะ ด้านข้างนี้ก็จะประมาณหกสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนความสูงนะคะของตู้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร นะคะ คือพูดง่ายๆว่าพื้นที่การตั้งตู้ของเราเนี่ยนะคะใช้พื้นที่ไม่เยอะเลยนะคะ เราสามารถไปตั้งตามที่ต่างๆได้เลยนะคะ ทั้งหน้าโรงงานตลาดโรงเรียนโรงพยาบาล ได้ทุกที่เลยนะคะออฟฟิศคอนโดนะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการใช้งานของตู้นะคะ ใช้ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เรามีเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญเองนะคะ เราก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็เปิดประตูนี้มาชึบนึงนะคะ อ่า เสร็จเราก็หยอดเหรียญลงไป จะมีช่องหยอดเหรียญตรงนี้นะคะ เราก็หยอดลงไปปุ๊บ นะคะ เสร็จพอหยอดปุ๊บเนี่ยเอ่อจะขึ้นไฟ insert ตรงนี้นะคะ แปลว่าเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะคะ และในตัวเครื่องของเรานี้นะคะ เราก็จะมีอยู่สามช่องนะคะ ก็จะมีเอสเปรสโซ่นะคะคาปูชิโน่โกโก้นะคะ แล้วตอนนี้เราเรามีเอ่อชาเขียวเพิ่มมาด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ชาเขียวก็สามารถเปลี่ยนเอาเป็นคาปูชิโน่ก็ได้นะคะ เปลี่ยนเป็นชาเขียวก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ดีนะคะ ก็สามารถจะทำให้ลูกค้ามีตัวเลือกได้เยอะนะคะ ก็จะมี ทั้งกาแฟด้วยมีชาเขียวด้วยมีโกโก้ด้วยนะคะะตอนนี้นะคะเรามาดูการทำงาน พอขึ้นไฟ insert เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็มาเลือกเลยนะคะ ว่าเราจะทานอะไร ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทานโกโก้นะคะ เราก็จะกดปุ๊บกดลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็เครื่องก็จะทำงานแล้วก็จะมีแก้วตกลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รอนิดนึงนะคะ รอให้ไฟ รอให้ขึ้นเสียงสัญญาณดังปี๊ดนะคะ เครื่องก็จะสามารถให้เราหยิบกาแฟออกมาทานได้เลยนะคะ อ่าเราดูอ่าปี๊ดแล้วนะคะตอนนี้ปี๊ดแล้วเราก็หยิบขึ้นมาเลยปุ๊บนี่นะคะ นี่นะคะสิบบาทนะคะ นี่คือโกโก้นะคะ นี่คือสิบบาทได้เกือบเต็มแก้วเลยนะคะ คุ้มค่ามากเลย แค่นี้นะคะ เราก็ทานได้เลย เพราะว่ารสชาติกาแฟของเรานี่เออหรือว่าโกโก้ของเราเนี่ยหอมมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถทานได้เลยไม่ร้อนนะคะ อุณหภูมิพอดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ